ค่ะ ตอนนี้แม่ไหย่น้อยก็จะเริ่มเตรียมตัวเตรียมร่างกายตัวเอง ก่อนที่จะไปผ่าตัดจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าการผ่าตัดของประเทศสวีเดนนี่ บ่ว่าจะผ่าตัดน้อย ตัดใหญ่ ตัดหลาย ตัดบ่หลายก็ซ่าง จะบ่มีการแอดมิดที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ในกรณีที่เจ้าบ่ถึงขนาดนอนซม แต่จำเป็นต้องผ่าตัดด่วนจั่งซี้ก็บ่ได้แอดมิดนะคะ แม่น้อยก็จะได้ยามาจากโรงพยาบาลสี่ซองนะคะ นี่คือตัวสำหรับใช้อาบน้ำนะคะ สี่ซอง เพื่อสำหรับอาบน้ำสองรอบนะคะ ตัวนี้ก็ข้างในก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวยามาทั้งหมดในนี้แล้วเรียบร้อย เพียงแต่เราเปิดซองออกมา ฉีกซองออกมาปุ๊บ ก็เอาน้ำใส่นิดหน่อย มันก็จะเกิดฟอง จากนั้นเราก็จะใส่ทำความสะอาดร่างกายเรานะคะ ห้ามใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากที่อาบน้ำนี้แล้ว บ่ว่าสารเคมีใดๆ ห้ามมาแปดเปื้อน หมายถึงว่าบ่ให้ใส่โคโลน บ่ให้ใส่อย่างอื่น ต้องใส่ตัวนี้อย่างเดียวของโรงพยาบาลแล้วคือจบเลยนะคะ จะเป็นการอาบน้ำสองเทื่อนะคะ สระผมสองรอบนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมตัวจากบ้านก็คือ มื้อนี้ก็คือตกแลงแล้วนะคะ ก็ประมาณบ่าย 3 สิบ่าย 4 โมงแลงแล้ว แม่น้อยก็จะอาบน้ำสระผมไปเลย ตั้งแต่ 4 โมงแลงนี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมมันสิบ่แห้งนะคะ แล้วก็เศษผมมันสิเหี่ยในบ้าน แม่น้อยก็จะได้ทำความสะอาดบ้าน ช่วงนี้ยังมีเวลาที่จะเก็บเศษผมเก็บหยัง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผ่าออกมาแล้วมันจะยกเครื่องดูดฝุ่นบ่ได้นะคะ ก็จะอาบครั้งละสอง อันหนึ่งตัว อันหนึ่งสำหรับตัว อันหนึ่งสำหรับสระผม ซึ่งเป็นยาตัวเดียวกันนะคะ จากนั้นพออาบน้ำชุดนี้ของยามมื้อเช้าแล้วนะคะ ก็จะเป็น อาบน้ำชุดนี้ของยามมื้อแลงเสร็จ มื้ออื่นเช้าแม่น้อยก็จะตื่นประมาณตี 4 นะคะ ตื่นประมาณตี 4 ตี 4 ครึ่ง ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สิมาอาบสองซองนี้ จากนั้นก็นั่งรอเวลา พ่อใหญ่กินกาแฟแล้วอิหยังแล้วก็จะออกจากบ้านประมาณตี 5 ครึ่งนะคะ เพื่อจะไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 6 โมงเช้า ซึ่งมันขับรถบ่นานหรอกค่ะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ว่าจะบ่เฮ็ดให้ตัวเองแบบว่าเวลาเฉียดฉิวจะไปก่อนกันตลอดเวลานะคะ พอไปถึงแล้วก็จะแอดมิด ให้น้ำเกลือ เปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวนะคะ ก็ถึงตรงนั้นเดี๋ยวแม่น้อยจะรายงานเทื่อนึง ถ้าหากว่ามีโอกาส แต่ว่าเน็ตอยู่ในโรงพยาบาลเขาให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะคะ มีเน็ตให้ใช้ฟรี บ่ได้รีบร้อน ช่วงนั้นก็คงจะบ่ได้กินอิหยังตั้งแต่ 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มก็คือการงดอาหารไปเลยนะคะ และจากนั้นหลังจากที่อาบน้ำเสร็จตอนเช้านะคะ รอบที่สอง อันนี้รอบแรกยามแลงนะคะ ยามเช้ารอบสอง หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย แม่น้อยก็จะได้รับยามา 3 เม็ดนะคะ ยาตัวนี้คนละชนิดกับตัวนี้นะคะ หมอบอกว่าหลังจากอาบน้ำแล้วแล้ว ให้แม่น้อยกินสามอย่างนี้เลย แล้วก็กินน้ำลงไปหลายๆ นะคะ งดอาหารแต่ว่าให้กินข้าว เอ้ย งดอาหารแต่ให้กินน้ำได้ แต่ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องกินหลายนะคะ นี่ก็คือการเตรียมตัวสำหรับเตรียมพร้อมที่จะไปผ่าตัดของประเทศสวีเดนนะคะ ทุกคนจะเหมือนกันหมด มีการอาบน้ำไปแต่บ้าน แต่ว่าจะบ่มีการแอดมิดนอนรอเหมือนโรงพยาบาลไทยนะคะ นี่ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ด้วยรักจากใจ รักนะ จุ๊บๆ